เออ แม่นตักนี่แต่กะ จะไปมีเงินมีทองตามนี่ได้แท้น่ะย่านแต่ ก็ตามแผนที่บะปี้เป่าเอิญนะกะ เขาก็ตัวตังเปิ่นมาจะเป็นหยังก็ เฮ้ย จะไปเดียด ลูกปี้ตะกี้ ได้ยินหยังก็ กว่ายังทิ้งกึดยังบาจ้องบาใจ
เอ้ยว่าได้เจ้าเอ้ยฟังให้
เอ้ยฟังให้ ไผนี่ ใจข้าใจแย่อย่างสักอย่างหรอ
ยินหยางก็มีกฎเกณฑ์โชคชะตาบะเที่ยงกำเบอร์ตัวนี้จะนำทางให้สู่เอง เอ๊ะพอละมีกระมุขี้ตู่ ฟาตุยกะจิใครเล่นตุยลูก ปัจจุบันให้สู่ไปเข้าตองเลย จีปกะลองกว่ากอง ไว้ป้ากันตีแหมฟังเด้อ